สวัสดีครับ ผมพิทยาจาก pHicha Sign On นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 9 นะครับ EP นี้เราจะพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันค่าเสียหายหรือ Loss function นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการเคลื่อนลงตามความชันหรือ Gradient Descent function นะครับ ในตัวอย่างก่อนหน้านั้นนะครับ ตัวอย่างใน EP ที่แล้วนะครับ ผมก็จะพูดยกตัวอย่างการทำ Perceptron ใช่ไหมครับ ซึ่ง Perceptron ผมก็จะมี input นะครับ แล้วก็มีค่า weight ค่า bias นะครับ จะอยู่ในรูปของผลคูณของผลบวกใช่ไหมครับ ได้ค่าเท่าไหร่ก็ไปบวก bias นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะทำการเปรียบเทียบว่าถ้า a เนี่ยนะครับมันมีค่ามากกว่า theta ก็ให้มัน return ค่า 1 ออกมาหรือ 0 ออกมานะครับคำตอบที่เราได้ก็มีแค่ 2 ค่าคือ 1 กับ 0 ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นผมก็ยกตัวอย่างอีกนะครับว่าถ้าเกิดผมอยากปรับค่าน้ำหนักนะครับ ผมก็ทำการ เปรียบเทียบระหว่างค่า output หรือค่า head กับค่า z ที่เป็นคำตอบของเราอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิด 2 ค่านี้มันเท่ากันก็ให้มันหยุดการทำงานไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่เท่ากัน เราก็ทำการ feedback เพื่อปรับค่าน้ำหนักกับค่า bias นะครับ จนกว่าเจ้าตัว output หรือ head กับค่า z นี่มันจะเท่ากันนะครับ มันถึงจะหยุดทำงานนะครับ output ที่เรา return ออกมาก็จะเป็น 1 กับ 0 ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็ทำการใช้ฟังก์ชันกระตุ้นนะครับ เพื่อเอาค่าที่มันเป็น 1 กับ 0 เนี่ยนะครับ มากระตุ้นนะครับ โดยใช้สมการที่เป็น sigmoid function กับตัว step function นะครับ ในสไลด์นี้นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็น deep learning นะครับ deep learning หลักการของมันก็คือมันก็จะมีชั้น hidden layer เยอะๆ ใช่ไหมครับ เยอะๆจำนวนก็คือมีตัว neuron ที่มีจำนวนมากนะครับ ยิ่งเจ้าตัว neuron นะครับ ในชั้น hidden layer นี่มีค่ามากเท่าไหร่นะครับ มีความลึกมีความซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ เราถึงจะเรียกมันว่าเจ้าตัว deep learning นะครับ โอเคนะครับ ใน input ชุดข้อมูลก่อนนะครับ อย่างชุดข้อมูลนี้ผมก็จะมี input แค่ 2 ตัวนะครับ ก็จะมี 0 0 0 1 1 0 แล้วก็ 1 1 ใช่ไหมครับ ที่อยู่ในรูปของ x และ y นะครับ พอมาเป็นตัวอย่างนี้นะครับ ผมมี input อยู่ 5 input นะครับ ก็คือข้อมูล 1 ชุดข้อมูลนะครับ ที่เราป้อนเข้ามาเรา feed เข้ามานะครับ เราก็ทำการสกัดแล้วได้ค่า input ทั้งหมด 5 input หรือ 5 มิติข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำ input นี้นะครับ ใส่เข้าไปในตัวชั้น hidden layer นะครับ แล้วก็ได้ output ออกมานะครับ output ในรูปภาพนี้นะครับ เรามีทั้งหมด กี่ตัวครับ มีทั้งหมด 6 ตัวใช่ไหมครับ แสดงว่ามันมีกลุ่มชุดข้อมูลอยู่ 6 กลุ่มนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะยกกลุ่มข้อมูลแค่ 2 กลุ่มข้อมูลเท่านั้นนะครับ สมมุติว่าผมใส่ชุดข้อมูลเข้าไปสัก 10 ชุดข้อมูลนะครับ แล้วก็ใน 10 ชุดข้อมูลนี้ก็จะมี input ชุดข้อมูลละ 5 input ใช่ไหมครับทำการ feed เข้าไปในชั้น hidden layer แล้วก็ได้ output แค่ 1 ค่านะครับ เมื่อเรานำมาพอตลงในกราฟนะครับ เราก็ได้จุดสีฟ้าๆขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราทำการแบ่งชุดข้อมูลใช่ไหมครับ ออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ เราก็จะใช้สมการที่เป็นสมการ linear equation หรือสมการเส้นตรงแบ่งชุดข้อมูลนะครับ ก็จะมีชุดด้านบนกับชุดด้านล่างใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผมทำการแบ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไอ้เส้น 2 เส้นนี้คือสมการเส้นตรงนะครับ แต่ว่าเวลาแบ่งชุดข้อมูลแล้วมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ คือมันไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าไอ้ค่าที่อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นนี้มันอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ มันก็จะเกิดค่าผิดพลาดขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับในสมการเส้นตรงนะครับ 1 เส้นนี้นะครับ มันจะมีจุดที่สำคัญอยู่ก็คือไอ้จุดสีฟ้าๆนี่มันคือค่า predict ก็คือค่าการทำนายนะครับ ก็คือเวลาเราใส่ชุดข้อมูลเข้าไป 1 ชุดข้อมูลใช่ไหมครับ ในชุดข้อมูลนั้นนะครับ มันก็จะมี input อยู่ 5 input ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าสู่ hidden layer นะครับ แล้วก็ output ออกมานะครับ ได้จุดนี้นะครับ ซึ่งจุดนี้เราเรียกว่าค่า predict หรือค่าการทำนายนะครับ แต่ว่าไอ้ค่าการทำนายนี่นะครับ มันจะมีเส้นกั้นเขาเรียกว่า linear equation เนี่ยคือสมการเส้นตรงกั้นระหว่างกลุ่มข้อมูลข้างบนกับข้างล่างนะครับ ก็คือเราจะแบ่งข้อมูลออกเป็น 2 กลุ่มใช่ไหมครับ กลุ่มบนกับกลุ่มล่าง แล้วจุดที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างชุดข้อมูลนะครับ ที่มันโน้มก็คือมันเป็นแนวดิ่งลงมานะครับ เราเลือกจุดนี้ว่าจุดค่าจริงนะครับ เจ้าตัวค่าจริงกับค่าการทำนายมันมีความสำคัญยังไงนะครับ ผมให้ดูรูปภาพไอ้เส้นสีเหลืองใช่ไหมครับ จากจุดกำเนิดนะครับ หรือจุดค่าจริงที่เป็นสีเขียวนะครับ มันจะวิ่งลงมาข้างล่างใช่ไหมครับ เป็นแนวดิ่งนะครับ ค่านี้จะเป็นค่าลบนะครับ พอจุดกำเนิดนะครับ จุดสีเขียวค่าจริงนะครับ วิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบวกนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เวลาเราปรับค่าเส้นนะครับ ไม่ว่าค่าเส้นมันจะเคลื่อนไปนะครับ ไอ้ค่าจุดสีเขียวหรือค่าจริงมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ระยะห่างระหว่างจุดสีเขียวกับจุดสีฟ้าใช่ไหมครับ มันก็มีระยะห่างเกิดขึ้นนะครับ เราเรียกระยะห่างที่เกิดขึ้นว่าค่า error นะครับ อันนี้คือค่า error นะครับ เห็นไหมครับ แล้วตัวค่า predict หรือค่าทำนายนะครับ มันก็อยู่ในรูปของ x และ y ก็คือในนี้ผมให้เป็น x 1แล้วก็ y 1ใช่ไหมครับ แล้วก็ค่าจริงนะครับ ก็อยู่ในรูปของ x 2 y 2นะครับ สังเกตนะครับ ระยะห่างจากจุดสีเขียวกับจุดสีฟ้าข้างบนนี้นะครับ เราเรียกจุดนี้ว่า error ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นค่าบวกนะครับ แต่ถ้าลงมาข้างล่างนะครับ มันก็จะมีค่า error เหมือนกันนะครับ เราเรียกมันว่า error ที่เป็นแนวลบนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เวลาเราจะใช้ฟังก์ชัน loss function นะครับ เพื่อหาค่า error ที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อจะคำนวณว่าจริงๆแล้ว เดี๋ยวผมจะย้อนไปดูนี่ ผมมีชุดข้อมูลที่เป็น output ออกมานะครับ มีเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันคำนวณมันจะคำนวณทุกจุดนะครับ ว่าจุดที่1นะครับ จุดนี้มีระยะห่าง error เท่าไหร่ อันนี้มีระยะห่างเท่าไหร่ จุดนี้ก็มีระยะห่างเท่าไหร่นะครับ ก็คำนวณทั้งหมดชุดข้อมูลเลยนะครับ เราก็จะคำนวณหาค่า error ของมันนะครับ เราจะใช้ตัว loss function ในการคำนวณนะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือ MSE นะครับ หรือ mean square error นะครับ mean square error ก็คือการทำให้ค่า error นะครับ ค่า error คือค่านี้นะครับ ก็คือระยะห่าง ของอะไรครับ ค่าจริงลบด้วยค่า predict นะครับ ค่าการทำนายมันก็คือ error ใช่ไหมครับ เจ้าตัวค่า error นะครับ มันจะกลายเป็นผลบวกมาหาค่า error นะครับ ก็คือก่อนที่จะนำค่า error มายกกำลังสองนะครับ มันต้องทำให้อยู่ในรูปของผลบวกก่อนนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาหาค่าเฉลี่ยนะก็คือคูณด้วย1ส่วน2ของจำนวนนะครับจำนวนเรามีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ นี่คือจำนวนเรา เรามีชุดข้อมูลอยู่ 11 เพราะฉะนั้นเราก็เอามาหาร 11 ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ในตัว loss function นะครับ ในสไลด์นี้นะครับ ได้ค่า error ขึ้นมานะครับ ก็คือค่าจริงลบด้วยค่า predict ใช่ไหมครับ คือเอา y 2ลบด้วย y 1นะครับ เสร็จแล้วก็ให้มันเป็น square error ก็คือเอามันยกกำลังสองนะครับ เพื่อให้มันค่าเป็นบวกนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรายกกำลังสองแล้ว เมื่อก่อนมันเป็นลบใช่ไหมครับ ถ้ามันลู่ลงข้างล่างมันเป็นลบ ตอนนี้มันก็กลายเป็นบวกแล้วนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างเป็นบวกแล้วนะครับ ไอตัว mean square error นะครับ ก็เข้าสู่สมการ mean square error ก็เท่ากับ 1 ส่วน n นะครับ แล้วก็ sigma ค่า error ยกกำลังสองนะครับ ก็คือเวลาเราหาทุกจุดนะครับ ซึ่งเรานับแล้วจุดของเรามีกี่จุดครับ มีทั้งหมด 11 จุดใช่ไหมครับ แล้วก็หาค่า error ของ 11 จุดนั้นนะครับ ได้เท่าไหร่ แล้วก็มาหารด้วย n ก็คือจำนวนชุดข้อมูลนะครับ เราก็จะได้ค่า mean square error ออกมานะครับ อันนี้ก็คือตัวฟังก์ชัน loss function ตัวแรกนะครับ ตัวที่ 2 เป็น mean absolute error นะครับ mean absolute error นะครับ ไม่มีการยกกำลัง แต่ว่ามันลบค่าได้เท่าไหร่นะครับ มันก็ take absolute เข้าไปเพื่อให้ค่ามันเป็นบวกนะครับ สมมุติว่าเราคำนวณค่า error แล้วมันติดลบอยู่นะครับ เราก็ใส่ absolute เข้าไปเพื่อปรับให้มันเป็นค่าบวกนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาหาค่าหารด้วย n เพื่อหาค่าเฉลี่ยมันนะครับ เราเรียกว่า mean absolute error นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ RMSE ก็คือ root mean square error ก็คือเราก็ใส่ root เข้าไปนะครับ จริงๆ เจ้าตัวนี้มันก็คือ mean square error นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเราใส่ square root เข้าไปเพื่อให้ค่าของสมการมันไม่มีเลขยกกำลังสองนะครับ ก็คือมันก็จะตัดกันระหว่างกำลังสองกับ square root นะครับ square root ก็เป็น1ส่วน2ใช่ไหมครับ ก็จะตัดกันกับเจ้าตัวกำลังสองก็ทำให้ตัวกำลังสองหายไปนะครับ เราก็จะอ่านค่าได้ง่ายนะครับโอเคนะครับ ผมจะสรุป loss function ออกมานะครับ เจ้าตัว loss function เองนะครับ สรุปก็คือ loss function ทั้ง 3 ตัวนี้มีค่าตั้งแต่ 0 จนถึง infinity นะครับ โดยที่จะเป็นหลักการพื้นฐานนะครับ คือจะสนเฉพาะค่าที่เป็น error เท่านั้นนะครับ ไม่มีเครื่องหมายบวกหรือลบมาเกี่ยวข้องนะครับ ปกติค่า error ในกราฟเราใช่ไหมครับ มันจะมีบวกกับลบใช่ไหมครับ พอเราใช้ loss function แล้วไอ้ค่าบวกค่าลบก็จะหายไปนะครับ เราก็สามารถตีความได้ตรงๆว่าค่า error ยิ่งต่ำยิ่งดีก็คือ ก็คือค่า mean square error ที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ยิ่งค่ามันเข้าใกล้ศูนย์มากเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าอัลกอริทึมเรายิ่งดีเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ผมจะพูดถึง gradient descent function ก็คือฟังก์ชันการเคลื่อนลงนะครับ เรายังอยู่ในรูปนี้อยู่นะครับ เวลามันหายังไงใช่ไหมครับ ตัวอย่างก่อนนั้นทำการปรับเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างค่า output กับค่า z นะครับ ว่ามันเท่ากันไหมถ้าไม่เท่ากันเราก็ปรับนะครับ ปรับค่าน้ำหนักกับค่า bias ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเท่ากันเมื่อไหร่เราก็หยุดใช่ไหมครับ ส่วนเจ้าตัวฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือเราจะทำการปรับเหมือนกัน แต่ว่าเราจะปรับโดยเอาค่า loss function เป็นหลักนะครับ เราจะทำการหาว่าไอ้ loss function นะครับ ในตัวอย่างนี้ยกตัวอย่าง mean square error ขึ้นมา ว่ามันเคลื่อนเข้าใกล้ศูนย์ไหมนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่เข้าใกล้ศูนย์นะครับ มันก็ทำการ feedback โดยใช้สมการ linear equation นะครับ หรือ gradient descent function นะครับ เพื่อปรับค่าน้ำหนักนะครับ พอนึกภาพออกนั้นนะครับ พอเรา feed ข้อมูลเข้าไปใช่ไหมครับ เราชุดข้อมูลเราเข้าสู่ hidden layer นะครับ แสดง output ออกมา แล้วก็ทำการคำนวณหาทั้งหมดของชุดข้อมูลนะครับ สมมุติว่าชุดข้อมูลเรามี 10 ชุดข้อมูลใช่ไหมครับ แล้วใน 10 ชุดข้อมูลนี้เราก็ 1 ชุดข้อมูลก็จะมี input อยู่ 5 ตัวใช่ไหมครับ ใส่เข้าไปจนครบทั้งหมด 11 ชุดข้อมูลใช่ไหมครับ ในตัวอย่างนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง กราฟของเราคือ กราฟนี้นะครับ เรามีข้อมูลอยู่ 11 ชุดข้อมูลใช่ไหมครับ พอครบทั้ง 11 ชุดข้อมูลแล้วเราก็จะทำการหาค่า error ขึ้นมานะครับ โดยใช้ตัว loss function ที่ชื่อว่า mean square error ทำการหาว่าค่า mean square error ที่ได้นะครับ มันเข้าใกล้ศูนย์ไหมนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่เข้าใกล้ศูนย์นะครับ เราก็ทำการปรับค่าใหม่นะครับ โดยทำการใช้สมการ linear equation ที่เป็น gradient descent function นะครับ ปรับนะครับ แล้วก็ได้ค่าใหม่ออกมานะครับ ปรับอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ วนลูปไปเรื่อยจนกว่าค่า mean square error เรามันเข้าใกล้ศูนย์นะครับ เจ้าตัวความชันหรือตัว slope ของ gradient descent function นี่มันจะ slope ลงนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือ linear equation นะครับ สมการ linear equation ก็คือ y เท่ากับ mx บวก c m ก็คือ gradient m ก็คือ slope มันนั่นเองนะครับ slope ของเจ้าเส้นสีส้มนี้ก็คือค่ามันจะ slope ลงมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับค่า m นะครับ ส่วนค่า c ก็คือ y intercept ก็คือจุดตัดของแกนนั่นเองนะครับ จุดตัดของเจ้าตัวสมการเส้นตรงนะครับ เรามาดูรูปนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ในตัวรูปเองนะครับ จุดแรกนี่ก็คือจุดของ p ก็คือจุดที่เราพอตใช่ไหมครับ แล้วมันมีสมการเคลื่อนลงไอ้จุดนี้คือจุดตัดที่เป็นค่า c นะครับโอเคนะครับ แล้วก็ตัวสมการก็จะเป็น y เท่ากับ ns บวก c นะครับ นี่คือรูปแบบของสมการเส้นตรงนะครับ ที่เราจะคำนวณนะครับ แต่ถ้าเป็นจุดตัดข้างล่างก็ x 0ก็เท่ากับลบ c หารด้วย m นะครับส่วนข้างล่างนี้ x จะเป็น0นะครับ อันนี้ก็คือ y เป็น0นะครับคือนี่คือรูปแบบของสมการเส้นตรงนะครับโอเคนะครับ ยิ่งจุดตัดมันเคลื่อนลงนะครับ เส้นมันจะ slope เปลี่ยนไหมครับ ก็จะเปลี่ยน สมมุติว่าจุดตัดมันจุด c ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วถ้า c มันเคลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ รูปของเส้นสีส้มหรือเส้นตรงมันก็จะลาดต่ำลงอย่างนี้นะครับ ค่า slope มันก็เปลี่ยนนะครับโอเคนะครับ นี่คือการทำงานของสมการเส้นตรงนะครับ ผมสรุปว่าตัว m ก็คือตัว gradient m นะครับ ก็คือ slope ความชันนะครับ ก็คือตัว m ก็แทนด้วยความชันของการไล่ระดับสีความชันของข้อมูลเนี่ยนะครับโอเคนะครับ ส่วนตัว c ก็คือ y intercept ก็คือจุดตัดของเส้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาเราจะหาตัวเขาเรียกอะไรตัวรูปภาพรูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนี้นะครับ ดูรูปนี้ไว้นะครับ เวลาเราทำ loop แต่ละรอบนี้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ รอบที่1นะครับ เราคำนวณแล้วนะครับ ได้ค่า mean square error เท่ากับ 5 มันยังอยู่ไกลศูนย์ไหมครับ ยังอยู่ไกลศูนย์มาก เราต้องการปรับให้มันเข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมครับ เราก็ได้สมการ linear equation เส้นตรงเส้นนี้ขึ้นมา แล้วก็ gradient descent function ก็คือการเคลื่อนลงนะครับ slope อยู่ในรูปนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการ loop อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็คือใส่ข้อมูลเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อปรับค่า weight และน้ำหนักนะครับ พอรอบที่2นะครับค่า mean square error ผมเท่ากับ2นะครับ ตัวเส้น linear equation ก็เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ สังเกตนะมันเริ่มเปลี่ยนไป อันนี้ผมสมมุติเฉยๆนะครับ สมมุติเพื่ออธิบายจริงๆไม่ได้ค่าจริงนะครับ แค่สมมติให้เราเข้าใจว่าในการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ พอค่ามันเปลี่ยนไปนะครับ mean square error มันเปลี่ยนจาก5เป็น 2 ใช่ไหมครับ เจ้าตัวการเคลื่อนลง slope หรือ gradient descent function เนี่ยครับ ก็มีการเคลื่อนลงนะครับ เป็นจุดที่ 2 คือจุดนี้นะครับ จุดแรกคือจุดนี้มันมีการเคลื่อนลงเข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมครับ อันนี้คือศูนย์นะ แกน x นี่คือศูนย์นะครับ พอผม loop ครั้งที่ 2 นะครับ ผมได้ 0.9 ใช่ไหมครับ ตัวเส้นสมการเส้นตรงผมก็เปลี่ยนไปนะครับครั้งแรก mean square error เท่ากับ 5 ใช่ไหมครับ ครั้งที่ 2 เท่ากับ 2 ครั้งที่ 3 เท่ากับ 0.9 นะครับ มันเริ่มเข้าใกล้ศูนย์เลยใช่ไหมครับ ในการกระโดดของเจ้าตัว Gradient Descent function เนี่ยนะครับ มันจะทำการกระโดดถ้าค่ามันมีค่ามากนะครับ อย่างสมมุติว่าตอนแรกมันอยู่ 5 ใช่ไหมครับ มันกระโดดมา 2 มันก็จะพยายามกระโดด กระโดดให้มีค่าเยอะๆนะครับ เพื่อให้มันเข้าใกล้ศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ มันจะกระโดดจาก 5 มา 2 นะครับ เสร็จแล้วจาก 2 มา 0.9 มันก็กระโดดไปอีกนะครับ แต่ว่าพอ loop อีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก 0.9 มันเริ่มเข้าใกล้ศูนย์แล้วครับช่องว่างการกระโดดมันก็จะแคบลงใช่ไหมครับ นี่ช่องนี้แคบลงนะครับ โอเคนะครับ ไอ้เส้นนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ พอเรา loop อีกรอบหนึ่งนะครับ กลายเป็นว่าค่า mean square error แล้วเท่ากับ 0.7 ไอ้ตัวฟังก์ชัน gradient descent function นี่นะครับ มันลู่ลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วพอถึงจุดนี้มันก็จะปรับขึ้นนะครับ จะ slope ขึ้นนะครับ สรุปก็คือค่าที่ดีที่สุดที่เราจะใช้ก็คือค่าณจุดนี้นะครับ นี่คือการทำงานของเจ้าตัว loss function และ gradient descent function นะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นเราจะทำการเอาเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ที่พูดมาที่ผมพูดมาทั้งหมด มาทำการ coding นะครับ ก็คือ coding ตัว loss function และ gradient descent function นะครับ โอเคนะครับ ในการ coding ก็จะอยู่ในรูปของรูปภาพนี้นะครับ ก็คือนำข้อมูล feed เข้าไปนะครับสุ่มตัวอย่างข้อมูลอาจจะมีข้อมูลมากกว่า 11 ชุดข้อมูลนะครับ ส่วนว่าผมมีชุดข้อมูลอยู่ 100 ชุดข้อมูลนะครับ ใน 100 ชุดข้อมูล ผมอาจจะมี input ที่แตกต่างอย่างนี้นะครับ input เข้าไปใน 100 ชุดข้อมูล 1 ชุดข้อมูลอาจจะมี input 30 input นะครับ แล้วก็เข้าไปในชั้น hidden layer แต่ output ที่ออกมาก็คือ 1 นะครับ แล้วก็หาค่า mean square error ว่ามันเข้าใกล้ศูนย์ไหมนะครับ ถ้ามันยังมีค่ามากกว่าศูนย์อยู่นะครับ ก็ให้มันทำการสร้างสมการปรับค่าสมการ linear equation ใหม่นะครับ แล้วก็โดยใช้เจ้าตัว gradient descent function ก็คือหาสมการลู่ลงของมันนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการปรับค่าน้ำหนัก แล้วก็ feed เข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับทำไปเรื่อยๆ จนกว่าค่า mean square error มันจะเข้าใกล้ศูนย์เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ EP นี้จบนะครับ EP ต่อไป EP ที่ 10 นะครับ เราจะมาทำการ coding ตัว loss function กับตัว gradient descent function นะครับ EP นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ